คนก็เขาเรื่อง ลูกสาวนะแม่ ที่นี่ ไป แถบนั่นนะบอยคันป้าพ่พากันลมพัดบ้านทั้ง
เออพวกเกาหลีคือกันเลยเป็นที่ตะขาบเป็นที่เตาเหมือนกันนะ
ก็ได้เห็นเขามาทำมาทำไม
เย็ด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 
นั่น
เขาว่าเรา
หนาก็คือว่าเป็นหนาอึ่งเลย
นาไม่ไร
ที่หนาหมูเนี่ย
นาหมู
เออ
ว่าแก
และอึ่งอันนี้เนาะ
ยายยิบแกที่กินก็กินเถอะ
ไหน
กินเบียร์ที่ซื้อให้กิน ซื้อให้กินกินสัก10 บาทลงเน็ตเรา อย่างเองไม่เปิดดูไงเองเห็นเลขเองแบบนี้น่ะ
อืม
เท่าสำหรับคนมีโชคนะ
แม่น
คนไหนไม่มีก็อด
ลงมานะแม่
จะแบบ แม่มัน
เริ่มพองตัวแล้ว
อืม
เออ ใช่ ก็ได้ง่ายมากก็เป็นเด็ก
เอ้าฉันกระเทาจริงๆเขาลง
กูอย่างนี้ ไปพวกนี้มาดูเรายังไม่เคยเห็นเลย
มันก็เห็นแต่ปีว่ะ
แล้วของเราเนี่ยพี่คิดว่าเขาจะมาให้โชคเราไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้คือกัน
ให้ต้องให้
ไม่รู้เขาจะให้ไม่ให้มันดันมาวันที่17เนาะ
ก็
มาช้า
อือฮึ
ให้ไม่ให้ก็จะเลี้ยงไว้กันนี่แหละจนกว่าจะตายเอง
อือฮึ
ตายไป
อืม
ก็ถึงถ้าเกิดมีใครมาติดต่อซื้อก็ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายเอาไว้ดู
เคยเห็นมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่ง่ายแต่เพิ่งเห็นเนี่ย
แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมาให้โชค
เอาจักเซนลูก
เลยกูมือคอกินวะ
นั่นน่ะตึกน้ำเป็นสิละ มันไข่อยู่ด้วยนะ
ทำนะ
หรือกระเพาเทามัน
อันนี้คืออึ่งที่เขากินกันเลยนะ
เออไปแพร่
มันก็เป็นอึ่งที่เขากินนี่แหละแต่ว่ามันกลายพันธุ์ไปหาอึ่งไปหาทุกอย่างที่ขวางนาน่ะ ไปเจอไอ้นี่มา
เป็นปลาก็เอาไว้หลังตัว
ไปเก็บหลังจากที่ฝนตกอะนะ
ก็วันฝนวันที่17เนาะมันไปวันที่17มันได้มาวันที่17
ไปเจออยู่ที่แถวไหนพี่
นู่นบอก น้องตะแบกนี่นี่
นะ
เออไปได้อยู่น้องตะแบก
จะหาวแล้วปะเนี่ย
ห่าวแม่จะโดนน้ำ
ก็คือ เจอทั้งอึ่งธรรมดาแล้วก็อึ่งเผือกด้วยกัน
ใช่อึ่งเผือกก็ได้มา กบก็ได้มา ปลาก็ได้มา
ถึงยางก็ได้มา
แต่ว่าได้แค่อึ่งเผือกตัวเดียว
อึ่งเผือกมีตัวเดียว
อ๋อมีคนติดต่อซื้อหรือยัง
มันก็มีคนถามมาอยู่เดแต่ว่าไม่ขาย
เขาเสนอราคาให้เท่าไหร่ครับ
เขาไม่เสนอราคาดอก แต่เขาถามว่าขาย เขาถามว่า ต้มกินหรือยังจะ <laughs> ถ้ายังไม่กินขอซื้อได้ไหมเขาก็ว่างี้ก็เลยว่าโอ๊ย ก็เลยตอบเข้าไปว่าจะกี่ขายยังไงลูกมันหามา
ชอบมุดดิน
อืมเอาตูด
ถ้าเกิดราคาทั่วไปเราเคยดูไหมครับว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่
นี่มันดูมันบอกว่าถ้าเป็นเผือก50,000ถ้าเป็นทอง8เนี่ย อันนี้ก็จะของใครรู้เขาส่งมาให้ ของใครรู้เขาส่งมาให้ดูคือ
แล้วของเราเนี่ยพี่คิดว่าเขาจะมาให้โชคเราไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้คือกัน
ให้ต้องให้
ไม่รู้เขาจะให้ไม่ให้มันดันมาวันที่17เนาะ
ก็
มาช้า
อือฮึ
ให้ไม่ให้ก็จะเลี้ยงไว้กันนี่แหละจนกว่าจะตายเอง
อือฮึ
ใช่
ตายแล้วลูก
ก็ถึงถ้าเกิดมีใครมาติดต่อซื้อก็ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายเอาไว้ดู
เดี๋ยวถึงเวลา
เคยเห็นมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่ง่ายก็เพิ่งเห็นเนี่ย
แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมาให้โชคนะ
แม่น
อายุ60 70หรอ
ว่าถึง
7หรือบ่เจ้า งวดแต่15
พอเกิด
ยังไม่ถึง70เลยใช่ไหม
ว้า 60 70เพิ่งเห็น
โอ้ก็ยังว่า 60 70ลงเน็ตเรา อย่างเองไม่เปิดดูไงเองเห็นเลขเองแบบนี้น่ะ
อืม
ทำสำหรับคนมีโชคน่ะ
แม่น
คนไหนไม่มีก็อด
ลงมานะ
จะแบบ
เริ่มพองตัว
อืม